ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ทั้งช่องเฮาครับ สิโทรสัมภาษณ์ กับเซียนศรีเทพนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี แนวทางตัวเลขนะครับ เป็นชุดล่างนะครับ และก็เลขวิ่งนะครับ เพราะว่าทางคลิปแรกเขาปล่อยไปแล้วนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของเซียนศรีเทพกับชุดล่าง กับสิเป็นจังใดนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับไปทางช่องเฮา สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อ่ะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับ เฮามาไปโทรสัมภาษณ์เซียนศรีเทพสดๆกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมวางได้
ครับ
ค่ะพา เอฟ ซี แฟนคลับมาติดตามแนวทางเลขล่างค่ะพ่อ
ครับครับครับผม
จ้ะเฮ็ดแล้วเหรอเนาะพ่อเลขล่าง
อ่าเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเนาะพ่อเนาะ
บ่เกี่ยวกับบน
ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
จ้ะ
ครับผม
ครับ เพราะว่าคลิปแรกเข้าปล่อยไปแล้วเป็นชุดบนเนาะพ่อเนาะแต่ชุดสามตัวบน ครับคลิปนี้เอาชุดล่างอย่างเดียวฝากตอน เอฟ ซี เนาะพ่อ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ เป็นได้พ่ออยู่หุ่นฝนตกบ่น้อค่ะ
มื้อนี้บ่ตกมื้อวานนี่ตกอยู่
ค่ะ
อ่า
อยู่นี่หัวตะตกเศร้าค่ะพ่อ
<laughs> ทางอีสานเนาะจะมาตกคักตกแขนเนาะฝนเนาะน้ำท่วมมันนึงถึงเกิดเลย
จ้ะแม่นค่ะพ่อไป ไปมาก็ยากไปหาเฮ็ดคลิปก็ยาก
<laughs> อยู่นี่มันบ่ค่อยตกเท่าใดดอกมันก็พอดีแต่แม่น้ำสาก็ยังบ่ทันออกฝั่งเลย
จ้ะพ่อ
โอ้ครับ
อืม อยู่นี่คือตกดีคักดีแน่แท้
เรียกว่าฟังข่าวเบิ่งอยู่นี่ภาคอีสานนี่โอ้แย่เลย
ค่ะ ตกหนักแล้วพ่อช่วงนี้พายุเข้า
ครับครับ
ค่ะ เอาเป็นเลขวิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ
เอาเป็นเลขวิ่ง
จ้า วิ่งล่างค่ะพ่อ
วิ่งล่างแปดกับเจ็ด
วิ่งล่างแปดกับเจ็ดค่ะ
ครับ
เด่นหยังค่ะพ่อ
เล่นแปด
เด่นแปดวิ่งล่างแปดกับเจ็ด
เด่นไปที่แปดเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ไปที่แปด
ครับ
ค่ะพ่อ
อ่า อืม จับคู่วะ
จ้าพ่อ
เออแปดสอง
แปดสองครับ
แปดสองค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
แปดหกครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
แปดเจ็ด
แปดห้า
แปดห้า
แปดห้าครับ
แปดเก้า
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 แล้วก็ชุดของเจ็ดบัดนี้
อ๋อ
เจ็ด
ครับ
หลักเจ็ดเนาะบัดพ่อเนาะค่ะ
หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดห้า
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 เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
แถมเจ็ดสาม
เจ็ด
พิเศษ
เจ็ดสามครับ
ไม่ตัวพิเศษนี่ดิพ่อมันเข้า
อื้อหือ
<laughs> จักแล้ว
เหนื่อยมาก <laughs>
เจ็ดสามมันบ่พ่อพิเศษนี่
พิเศษเจ็ดสาม
โอเขียนไว้ตัวแดงจึ้งครึ่งก็เด้อพ่อเด้อ <laughs> ตัวพิเศษหมู่นี่ล่ะ
มาจังได กันบ่เอาก็เสียดาย
จ้าพ่อ
เออฉบับไอ้เลขกันบนนั่นน่ะเลขหนึ่งมันเป็นเลขชนดับเด้อเด่นบนทั้งเด่นทั้งเด่นชนดับนะ
หนึ่งบ่ค่ะพ่อ
คือเลข ครับคือไอ้
หนึ่งอ๋อ ค่ะ
ตะกี้อืม
มีสิทธิ์ออกได้พ่อคันเด่นชนดับนี่พ่อหนึ่งนี่
เลขหนึ่ง มันเด่นชนดับเพราะของพอมันดับไปศูนย์หนึ่งแปดไง
ค่ะบนเนาะพ่อเนาะ
บนบน
ค่ะ แต่เลขดับล่างพ่อเฮ็ดแล้วบ่ค่ะพ่อ
ดับล่างบ่ทันได้ลงโตมันบ่ทันได้นิ่งบ่ทันได้อยู่
เออบ่ทันได้นิ่งเนาะพ่อเนาะอาจั่งใดนิ่งก็
อยากได้มันหลายอยากดับหลายๆโตก็ได้มันสิได้หน่อยลงมันสิมีเน้นโตหางสุดท้ายจังได๋เงาสินะ
ค่ะ ค่ะพ่อเอาเดี๋ยวจั่งติดตามตอนต่อไปอีกเนาะพ่อเนาะเราจั่งมาเน้นกันหลังจากที่เรา
ครับ
ได้เลขดับเลขดับนิ่งแล้วพ่อเนาะ
ครับครับมันยังหลายมืออยู่
จ้ะ ค่ะยังหลายมื้ออยู่พ่อให้พ่อเฮ็ดคักๆก่อนพ่อ
<laughs> ช่วงนั้นพลาดแล้วบัดนี้มันก็ต้องเอา
จ้ะ
อืมหาความมั่นใจใส่ตัวเองก่อน
จ้ะพ่อ อันเด่นสามแต่ว่าดับเนาะงวดว่างหันเนาะพ่อเนาะว่าซั่นก็สิถือทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อ
บนทั้งล่างอ่ะแหล้วงวดตรงนั้น
อ๋อเสียดายคัก
ไอ้ว่าเด่นส้นดับก็เลยเอาออกไปตัดสินใจเอาออกไปก็เลยมาซะอีหลีเลย
เออตัดสินใจออกไปมาเลยเนาะพ่อเนาะ
เลขดับมันก็มีเข่าอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณเที่ยสองเที่ยเท่านั้นเอง
อืมค่ะเลขดับเนาะที่ผ่าสิมันประมาณเทื่อสองเทื่อเนาะพ่อเนาะ
แค่นั้นละ
ค่ะ ปีปีหกห้านี่พลาดเพิ่งพลาดนี่บ่พ่อหรือว่าพลาดจักงวดแล้ว
เพิ่งพลาดเพิ่งพลาดเที่ยเดียวบนนะ
อ๋อเพิ่งพลาดงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืมค่ะก็ถือว่าดับโอเคอยู่พ่อปีหนึ่งพลาดแค่รอบสองรอบนี่ถือว่าดับอยู่อยู่เด้พ่อ
ครับ
ค่ะถือว่าใช้ได้อยู่เนาะพ่อ
<laughs>
ค่ะพอคันจังใดพอเฮ็ดแนวทางนะคะเลขดับแล้วนะคะเนาะหรือว่าจังใดพอสิตัดลงคอนลงให้มันเหลือหน่อยก็จังใดพอจังติดต่อกันอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
ค่ะเพราะว่าก็ยังหลายมื้ออันนี้ก็เพิ่งวันที่ห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะพอสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะแนวทางให้แฟนคลับทางช่องเนาะพ่อให้ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมขอให้เขาที่
ค่ะ <laughs> หมานพ่อหมานงวดนี้พ่อ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากคุณพ่อเซียนศีเทพมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะอ่าชุดบนนะคะฉบาแล้วก็คุณพ่อวิลัยให้โชคนะคะได้ปล่อยคลิปลงไปแล้วนะคะเนาะมื้อนี้นะคะมาเป็นคลิปเลขล่างนะคะแต่ว่าเอาบนมาประกบให้พี่น้องเบิ่งนำเพื่อพี่น้องที่เขามารับชมใหม่เพิ่นยังพลาดละเห็นชุดเลขบนของคุณพ่อนะคะเนาะ
ครับ
ชุดเลขบนนะคะเด่นห้าตัวมาสามตัวบนนะคะเนาะมีสอง หก เจ็ด เก้า สามนะคะอันนี้คือเป็นชุดบน
ครับห้าตัวมาสามตัวแน่นอนครับ
ค่ะห้าตัวมาสามตัวแน่นอนนะคะแล้วก็พ่อให้บนนะคะเนาะวิ่งเจ็ดกับเก้านะคะตัวที่เอามาประกบคือหกกับสองนะคะแล้วพ่อก็ได้นะคะจับคู่ให้สี่คู่นะคะก็คือ เจ็ด หก เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า หกอันนี้คือนะคะชุดสองตัวบนนะคะชุดสามตัวล่างนะคะก็สิอยู่ด้านล่างนะคะเนาะ
ครับ
อ่าพอส่วนสิให้งวดละเก้าตัวคู่หรือว่าสิบคู่นะคะเป็นชุดที่แตกสามตัวนะคะสิบเอ็ดงวดติดนะคะมาผ่านงวดที่ผ่านมาเพราะว่าพอเพิ่นดึงเลขสามออกเพิ่นว่าเลขสามนะคะดับแต่ดับชนเด่นนะคะพอเพิ่นก็เลยเลือกเอาออกนะคะก็เลยถือว่าพลาดนะคะชุดสามตัวพลาดไปนะคะงวดที่สิบสองเดินบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เดินมาแค่สิบเอ็ดงวดติดสำหรับชุดสามตัวนะคะเนาะถือว่าแนวทางน่าติดตามนะคะแล้วก็มาเป็นชุดเลขล่างนะคะเนาะ
ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ค่ะอันนี้พ่อพ่อเพิ่นแยกให้เป็นบนเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อก็คือซื้อแยกไปเลยเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ล่างนะคะวิ่งล่างนะคะแปดกับเจ็ดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นก็วงเน้นให้ไปที่แปด
ครับ
นะคะแล้วก็ลักแปดมีอยู่นะคะแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าแปดเก้านะคะนี่คือลักแปดนะคะเนาะ
ครับ
แล้วก็ลักเจ็ดนะคะลักเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสองตัวพิเศษนะคะพอคนว่าทีมบ่ได้นะคะเนาะ
นั่นก็คือเจ็ดสามนะครับ
ก็คือ แมนค่ะ
ตัวพิเศษนะครับนั่นคือเจ็ดสามนะครับ
ตัวพิเศษ ค่ะจังไดแนวทางตัวเลขนะคะรอคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเลขดับนะคะแล้วนะคะเนาะเฮาก็จังสิมาให้คุณพ่อเพิ่นคัดให้ให้เหลือได้น้อยที่สุดพี่น้อง
ครับนี่เป็นชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้อครับยังบ่ได้ตัดยังบ่ทันเน้นเด้อครับย้ำว่ายังเป็นชุดเต็มอยู่เนาะฉบาเนาะ
แมนค่ะ
ครับยังเป็นชุดเต็มอยู่
ถ้าอยากได้ชุดตัดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอนะคะอยากได้หน่อยนะคะสำหรับคนงบหน่อยเฮาก็ต้องรอเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้เพิ่งวันที่ห้านะคะก็รอเบิ่งคุณพ่อเฮ็ดอีกให้คุณพ่อ เฮ็ดเลขดับให้ได้คักๆก่อนพี่น้องเนาะเราจังมาติดตามแนวทางกันอีกนะคะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะพี่น้องคะสุดท้ายนี้นะคะอ่าทางช่องนะคะก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ
ครับ
ไว้มาพบเจอกันในคลิปหน้านะคะเนาะ
รอชุดตัดคัดเน้นของพ่อเซียนศีรเทพครับ
ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุขคนให้ร่ำให้รวยให้ได้เงินแสนเงินล้านนะคะใส่งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ